の紅玉より削り出して作った君のための鍵だ。
คือต้องผ่านด่านมันเพื่อที่จะมาเอากุญแจ ก็คือตัวเอง
その鍵を稲荷像。
อุ๊ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ้าว Don't trust the fog ไปดิ ไปดิ รออะไรอ่ะ เออแตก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 เราปะอามาทางตันเป็นไงล่ะเออเออเออโดนตบหนึ่งทีเออเออ เออ เรามาทางตันซะด้วยไปดิ รออะไรอ่ะ โอ้โหเจ๊ พี่ ขี้โกงมากมันวิ่งเร็วเกิน ต้องสู้ปะ สู้ได้ไหม สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม เฮ้ยทำไมมา เดี๋ยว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 พี่พี่ โอ้โห เอาไงวะเนี่ย stamina โอ้โหสามตัว จูสุดๆแล้วอะ ไม่มีให้กินด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด โอ้โหแล้วมันไม่ no stay away from me man Woohoo perfect perfect dot เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะหลบสองที สามทีไปเลย ยังไงอะโอเค